สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาต่อกันในข้อที่ 3 นะครับของแบบฝึกหัดที่ 2.9 นะครับในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาดูกันเลย ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์ว่ายังไงโจทย์บอกว่า วิธีทำนะครับ โจทย์บอกว่าเศษ 23 ส่วนด้วย 18 นะครับ ลบเศษ 5 ส่วน 8 คูณกับ เศษ 12 ส่วนด้วย 25 นะครับ แล้วบวกกับเศษ 7 ส่วน 9 ข้อนี้มีวิธีลบวิธีคูณวิธีบวกนะครับ เราก็ต้องทำวิธีไหนก่อนครับให้ทำคูณกับหารก่อนนะครับ มีวิธีคูณเราก็ทำวิธีคูณก่อนนะครับ ชึบ เศษ 23 ส่วน 18 นะครับ เรายังไม่ทำอะไรนะครับ นักเรียนก็เขียนไว้เลยนะครับ เศษ 23 ส่วน 18 นะครับ ลบ ทีนี้เศษ 5 ส่วน 8 กับเศษ 12 ส่วน 25 นะครับ เราจะทำตัวนี้เราก็จับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนเลย ก็จะเป็น เอา 5 คูณกับ 12 นะครับ 5 คูณ 12 ใช่ไหมครับ ส่วนตัวส่วนก็จะเป็น 8 คูณกับ 25 นะครับ ด้านหลังบวกด้วยเศษ 7 ส่วน 9 แล้วก็เอามาไว้เหมือนเดิมนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ เท่ากับเศษ 23 ส่วนด้วย 18 เรายังไม่ทำอะไรนะครับ ลบ นี้เราก็จะมาหาผลคูณนะครับ ก่อนที่จะคูณต้องตัดทอนก่อนใช่ไหมครับ เอา 5 ตัดกับ 25 ได้ใช่ไหมครับ 5 1 เป็น 5 5 5 25 นะครับ ต่อไปเอา 8 กับ 12 ตัดนะครับ ก็คือเอา 4 มาตัดใช่ไหมครับ 4 2 เป็น 8 นะครับ เดี๋ยวขอเขียนข้างๆแล้วกัน 4 2 เป็น 8 4 3 12 นะครับ ตัดต่อได้ไหมครับ ตัดต่อไม่ได้นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 1 คูณ 3 เป็น 3 ส่วนด้วย 5 คูณ 2 เป็น 10 นะครับ ข้างหลังบวกเศษ 7 ส่วน 9 เราก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเหลือวิธีลบกับวิธี บวก ลบกับบวกเกิดพร้อมกัน เราทำจากซ้ายไปขวานะครับ เราก็ต้องเอาเศษ 23 ส่วน 18 ลบเศษ 3 ส่วน 10 นะครับ จะบวกจะลบกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ เราก็เอาตัวส่วนมาหาครน18 กับ 10 อะไรที่หาร 18 กับ 10 ได้ลงตัวนะครับ เอา2ก่อนเลย2 9 18นะครับ2 5เป็น10หารต่อได้ไหมครับ หารต่อได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับหารต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหาร เราก็เอา2คูณ9คูณ5ใช่ไหมครับ2 9 18นะครับ18คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ18คูณ5ลองดูสิ18คูณ5 5 8 40 0ทด4 5 1เป็น5เป็น6เป็น7 8เป็น9กับตัวทด90นะแสดงว่าครนคือ90นั่นเองนะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เป็น90จัดไป นะครับ ก็เศษ23ส่วน18เอาอะไรมาคูณครับตัวส่วนถึงจะเป็น90เราก็ต้องเอา5มาคูณใช่ไหมครับปึ๊บ ลบด้วย เศษ3ส่วน10เอาอะไรมาคูณถึงจะเป็น90ครับก็ต้องเอา9มาคูณตัวส่วนนะครับแล้วก็ คูณตัวเศษด้วยนะครับ ข้างหลังก็ดึงไว้เหมือนเดิมนะครับบวกเศษ9เศษ7ส่วน9นะครับ23คูณ5นะครับ5 3 15 5 2เป็น10ได้เท่ากับ115นะครับ ตัวส่วนก็จะเป็น90ลบ9 3 27ส่วนด้วย90แล้วก็ข้างหลังก็บวกเศษ7ส่วน9ดึงมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาตัวเศษลบกันได้เลยก็จะเป็น115ลบ27นะ ส่วนด้วย90นะครับบวกกับ เศษ7ส่วน9 115ลบ27นะครับ ก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับ88นะครับส่วนด้วย90แล้วเราก็มาบวกกับเศษ7ส่วน9นะครับ ก็จะเป็นเศษ88ส่วน90บวกกับเศษ7ส่วน9นะครับจะบวกกันได้ตัวส่วนต้อง เท่ากันใช่ไหมครับ ในข้อนี้นะครับเราก็ต้องทำส่วน9ให้เป็น90เหมือนกันได้เลยใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยเราดูแล้วดูออกนะครับก็จะเป็นเศษ88ส่วนด้วย90บวกกับ เศษ7ส่วน9อะไรมาคูณถึงจะเป็น90ครับ ก็ต้องเอา10มาคูณนะครับเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็จะได้เป็น เศษ88ส่วน90บวกกับ เศษ70ส่วน90นะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาตัวเศษบวกกันนะครับ ชึบ88บวก70ก็เป็น158นะครับส่วนด้วย90ตัดทอนได้ไหมดูแล้วตัดทอนได้นะครับเพราะเป็นเลข อะไรครับเลขคู่นะครับ เอา2ตัดเลยเนี่ยคูณเอา2ตัดชึบ2 7 14ใช่ไหมครับเศษ1 2 9 18นะก็เหลือ79นะครับ2 4เป็น8เศษ1นะครับก็จะเป็น2 5เป็น10ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเศษ79ส่วนด้วย45นะครับ ส่วนด้วย45ทีนี้นะครับเป็นเศษเกินตัดทอนต่อไม่ได้เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละ โดยเอาตัว เศษตั้งนะครับก็คือ79หารด้วย45 45คูณอะไรได้79 45 1เป็น45 45 2เป็น90เกินใช่ไหมครับก็เอา1เป็น45ลบกัน9ลบ5เหลือ4 7ลบ4เหลือ3เศษ33นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือด้านบนใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือด้านบนก็คือ1ก็จะได้เท่ากับ1เศษเท่าไหร่ครับเศษ34เดี๋ยวผมขอเขียนใหม่ครับ ชึบ ผลลัพธ์ก็คือด้านบนจำนวนนับก็คือ1เศษ34ส่วนคงเดิมก็คือ45นะครับ ก็เรียบร้อยในข้อที่3นะครับนักเรียนก็ ตอบได้เลยนะครับ1เศษ34ส่วนด้วย45นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับข้อที่3นะครับก็จะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่4นะครับสำหรับข้อที่4กุ้มขอตัดเป็นอีก1คลิปนะครับเพื่อที่คลิปจะไม่ได้ยาวนะครับยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามข้อที่4ในคลิปต่อไปด้วยสวัสดีครับ